การจะทำอะไรก็ตามเนี่ย ครั้งแรกเนี่ย มีความสำคัญมาก เพราะว่าถ้ามีครั้งแรกนะ มันก็มักจะมีครั้งที่สองครั้งที่สาม แล้วก็มีครั้งที่สี่ครั้งที่ห้าตามมา แต่ถ้าไม่มีครั้งแรกนะ ครั้งที่สองครั้งที่สามนี่มันก็ ไม่มีทางที่จะเกิดขึ้นได้ มันก็เหมือนกับจำนวนหรือตัวเลขนะ จะเป็นหนึ่งล้านหรือสิบล้านก็ตามเนี่ย มันต้องเริ่มต้นจากหมายเลขหนึ่ง หรือว่าเริ่มต้นจากเลขหนึ่ง ไม่ใช่เริ่มต้นจากศูนย์นะ เลขจำนวนมหาศาลแค่ไหนเนี่ย ก็ล้วนแต่เริ่มต้นจากเลขหนึ่ง เพราะหนึ่ง เมื่อมีนะมันก็จะตามมาที่สอง แล้วก็สามสี่ห้าไปเรื่อยๆ อาการทำอะไรก็ตามเนี่ย ถ้ามันมีการเริ่มต้นนะ มันก็ไร้ประโยชน์ แต่เมื่อมีการเริ่มต้นนะมันจึงจะเกิดผลตามมา ทีละนิดทีละหน่อยก็ยังดี แต่บางครั้งเราก็จะพบว่าการเริ่มต้น หรือว่าการนับหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย หลายคนนะก็รู้ว่าการ ออกกำลังกาย เช่นการวิ่งเนี่ยเป็นของดี แต่ถ้าไม่มีการเริ่มต้น เลยนะมันก็ ไม่มีการกระทำต่อเนื่องตามมา แต่การที่จะเริ่มต้นนี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมันมักจะมี เพราะเรามักจะมีข้ออ้าง ต่างๆนานา อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ปฏิบัติธรรมหรือว่าการเจริญสติการทำกรรมฐาน หลายคนก็เรียกว่าดี แต่ก็ไม่ยอมเริ่มต้นสักที และกว่าจะเริ่มต้น ทำเป็นครั้งแรกนี่มันก็ ยากทีเดียวนะ ในความรู้สึกของหลายๆคนรวมทั้งพวกเราด้วย มันมักจะมีข้ออ้าง ต่างๆนานาว่ายังไม่ถึงเวลายังไม่พร้อม นะ หรือว่า ฉันไม่มีความสามารถหรอก มันก็ต้องใช้การเคี่ยวเข็นนะ แต่พอ มีครั้งแรกแล้วนะ เราจะพบว่าครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยมันจะง่ายขึ้น คนที่ไม่เคยปลีกตัว มา ทำกรรมฐานนะ หลายๆวันที่นี่เนี่ย กว่าจะมาได้มันก็ คิดแล้วคิดอีก หรือบางทีก็ เปลี่ยนใจ ตั้งใจว่าจะมาแล้วก็ไม่มา เพราะมีข้ออ้างสารพัด แต่ถ้าเกิดว่า เคี่ยวเข็นตนเอง หรือว่า มีการอธิษฐานอธิษฐานในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึง การ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ดลบันดาลแต่หมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือบางทีเราเราตั้งสัจจะ พอตั้งสัจจะแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ต้องทำแล้ว แล้วพอเริ่มทำเนี่ย เป็นครั้งแรกเนี่ยแม้มันจะลุ่มลุ่มดอนดอน จะขลุกขลัก แต่เราจะพบว่าครั้งต่อไปนี่มันจะง่ายขึ้น ส่วนหนึ่งก็เพราะว่า เราพบว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวหรือลำบากขนาดนั้น ในตอนที่ ยังไม่ได้ทำเอาแต่ตั้งท่าเนี่ย เพราะมัน มีความวิตกมีความกลัว ฉันทำไม่ได้ทำไม่ได้ลำบากไม่ใช่เวลา แต่พอได้ทำแล้วเออ เราพบว่ามันก็ไม่ ยากอย่างที่คิด อย่างบางคนเนี่ย ไม่กล้านอน ในป่าคนเดียว อย่าว่าแต่ป่าช้าเลยนะ แค่นอนกลางกลดในป่า คนเดียวเนี่ยผม รู้สึกเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก แล้วก็เอาแต่ตั้งท่าอยู่นั่นแหละ เพื่อนๆนี่เขาก็ ไปกลางกลดในป่า ครั้งแล้วครั้งเล่า แต่ตัวเรานี่ ก็รู้ว่ามันดีนะมันเป็นการท้าทาย เป็นการฝึก ทั้งขันติทั้งความกล้า แต่ก็ เงอะงะหรือ ตั้งท่าอยู่นั่นแหละ การพอตัดใจนะเอาลองทำดูนะ แม้ว่า อาจจะเต็มไปด้วยความกลัว ในยามค่ำคืน แต่พอ ผ่านคืนนั้นไปได้เนี่ย มันมีความมั่นใจมากขึ้น และอย่างที่ว่านะพอมีครั้งที่หนึ่งแล้วมันก็มีครั้งที่สองตามมา นั่นจะว่าไปแล้วเนี่ย ครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันสำคัญมากทีเดียว เช่นเดียวกับเลขหนึ่งเนี่ย เป็นเลขที่สำคัญมาก สำคัญกว่าเลขศูนย์ เพราะว่าพอมีหนึ่ง สุดท้ายมันก็จะมี สิบมีร้อยมีพัน หรือหมื่นแสนตามมา เพราะ ทุกจำนวนเนี่ย ไม่ว่าจะ ล้านสิบล้านร้อยล้านพันล้านก็ต้องเริ่มต้นจากเลขหนึ่ง แต่แล้วก็ตามเนี่ย บ่อยครั้งนะ เลขสองเนี่ยก็อาจจะสำคัญไม่น้อยไปกว่าเลขหนึ่ง เวลาเราทำอะไร แล้วเกิด ความผิดพลาดขึ้นมา เราจะ มองว่ามันเป็นสิ่งที่แย่ แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า ถัดจากนั้นเนี่ยเราทำอย่างไร เราจะเริ่มต้นด้วยความผิดพลาดหรือว่ามีความผิดพลาดเกิดขึ้นก่อน อันนี้ก็เรียกว่าหนึ่ง แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า สิ่งที่เราทำหลังจากนั้น ซึ่งอาจจะเรียกว่าเลขสอง บ่อยครั้งเนี่ย สิ่งที่เรา ทำ หลังจาก มีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ย มันสำคัญกว่า คนเราเนี่ยมันก็ย่อมทำอะไร เริ่มต้นด้วยความผิดพลาด อันนี้เป็นธรรมดา แต่ว่ามันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าหลังจากนั้นหรือถัดจากนั้นเนี่ยเราทำอย่างไร เช่น บางครั้งเราก็อาจจะเผลอ ทำสิ่งที่ไม่สมควร เช่นโกหก หรือว่าลักขโมย บางทีก็พ่ายแพ้ต่อกิเลส ผิดศีล อันนั้นจะไม่สำคัญ เท่ากับว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราทำอย่างไร กับสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นพอเราทำผิดแล้วเราปกปิดนะ อันนี้ กลายเป็นแย่เลย หรือเรา ทำผิดแล้วเราก็แก้ตัว อ้างโน่นอ้างนี่ไม่ยอมรับผิด หรือว่า ทำผิดแล้วเช่นลักขโมยหรือคดโกงทุจริต แล้วเราก็พยายามที่จะปกปิดการกระทำนั้น บ่อยครั้งเนี่ยสิ่งที่คนทำหลังจากนั้นนี่มันแย่กว่าสิ่งที่ทำครั้งแรกเนี่ย เช่นพอลักขโมยหรือทุจริตแล้วเนี่ย เกิดมีคนรู้ ก็พยายามปิดปากเขา บางทีก็อาจจะใช้วิธีการที่เลวร้าย ซึ่งมันหนักกว่าการทำผิดครั้งแรก บ่อยครั้งเนี่ยการกระทำผิดครั้งที่สองนี่มัน มันเลวร้ายกว่าการทำผิดครั้งแรก เช่นเราไปนินทาว่าร้ายใคร เสร็จแล้วพอเจ้าตัวรู้เขาก็มาถามเราก็โกหกปกปิดนะ แทนที่ เราจะ ยอมรับผิด คนเราเมื่อทำผิดแล้วเนี่ย อันนี้เรียกว่า เริ่มต้นที่เริ่มต้นผิดนะแต่ว่าหลังจากนั้นเราทำถูก เช่นยอมรับผิด สิ่งนี้มันดีกว่า การกระทำ ถัดจากนั้นเนี่ยมันมักจะสำคัญ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะ ไม่ตระหนักนะ พอทำผิดแล้วเนี่ย การกระทำถัดจากนั้นนี่ มันกลับผิดยิ่งกว่าเพราะว่าต้องการปกปิด อันนี้เราก็ เห็นได้นะตาม ข่าวคราวต่างๆ แต่ผิดแล้วเราทำ เราทำถูกตามมาอันนี้ดีกว่า เช่นเรายอมรับผิดนะขอโทษขอโพยไป เริ่มผิดแต่ว่าหลังจากนั้นทำถูก ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพราะว่า คนเราทอผิดหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็มักจะผิดสอง ผิดสองนี่เลยเป็นการปกปิดความผิดครั้งแรก แต่ถ้าทำผิดแล้วเรา ครั้งที่สองเราทำให้มันถูกซะ โอ้มันต้องใช้ความกล้านะแต่ว่ามันทำให้ อะไรได้ดีขึ้น คนเราในทางเดียวกันนะบางครั้งเรา ทำอะไรล้มเหลว การล้มเหลวเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดา เริ่มต้นทำก็ล้มเหลวเลย แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ยอยู่ที่หลังจากนั้น เราทำยังไงกับความล้มเหลว เช่นถ้าเราเอาแต่ท้อแท้ สิ้นหวัง อันนี้มันยิ่งแย่ แต่ถ้าเราล้มเหลวเนี่ยเราเรียนรู้จากความล้มเหลว หรือเรียนรู้จากความผิดพลาดอันนี้กลายเป็นดีนะ คนเรามักจะเริ่มต้นด้วยความล้มเหลว แต่ว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่ การกระทำหลังจากนั้น เราปล่อยให้ความล้มเหลวที่มันครอบงำใจ ทำให้เราท้อแท้หมดหวัง หรือว่าเรา รู้จักเรียนรู้จากความล้มเหลว อันนี้สำคัญกว่า มันจะมีคนพูดว่าเนี่ยมันมีความล้มเหลวที่ผิดกับความล้มเหลวที่ถูก ความล้มเหลวที่ผิดคือว่าพอล้มเหลวแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเอาแต่เศร้าโศกเสียใจ หรือว่าล้มเหลวแล้วเนี่ยเราได้ประโยชน์จากมัน เราเรียนรู้จากความล้มเหลว ซึ่งจริงมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเติบโตขึ้นมา คนเราเนี่ยตอนเด็กๆเป็นทารกนี่เราก็ เดินไม่เป็นนะ เราพยายามเดิน แล้วเราก็ล้ม แต่ว่า เราก็เรียนรู้ ทุกครั้งจาก การล้มนั้น คือมันช่วยทำให้เราเนี่ยรู้จักลุกแล้วก็ทรงตัวขึ้นมา ที่เราเดินเป็นเนี่ยเพราะว่าเราเรียนรู้นะจาก การที่เราล้มบ่อยๆ การล้มแต่ละครั้ง มันทำให้เราเกิดสัญชาตญาณมันทำให้เราเกิดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง คือรู้ว่าจะ ทรงตัวยังไงไม่ให้ล้ม หรือว่าล้มแล้วเนี่ยก็รู้จักลุก ไม่ใช่ล้มแล้วก็ล้มเลย แต่บางคนเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะ พอล้มแล้วก็ไม่ยอมลุกถามว่าทำไมไม่ลุก ก็เพราะว่ากลัวว่าลุกแล้วก็จะล้มอีก ก็เลยล้มก็เลยนอนไปอย่างนั้นไม่ยอมลุก แต่ที่นะคนบางคนที่ มีปัญญา เมื่อล้มแล้วนี่ก็พยายามที่จะลุกขึ้นมา แม้ไม่แน่ใจว่าจะล้มอีกหรือเปล่า แต่ว่า แม้จะล้มอีกก็เรียนรู้ ว่าจะลุกขึ้นมาได้อย่างไรแล้วก็จะทรงตัวอย่างไรถึงจะไม่ล้มอีก ในแง่นี้เนี่ยหนึ่งไม่สำคัญเท่ากับสองนะ หนึ่งคือล้มนะแต่สองคือ เรียนรู้จากความล้มเหลว โดยการพยายามที่จะลุกขึ้นมา คนเรามีความทุกข์ก็เหมือนกันนะเวลามีความทุกข์อ่ะ มันธรรมดานะ ที่ ย่อมมีความทุกข์นานาชนิดเกิดขึ้นกับเรา จะห้ามไม่ให้ทุกข์เนี่ยมันยาก แต่สิ่งสำคัญคือว่า หลังจากทุกข์แล้วเนี่ย เราทำอะไร เราทำยังไงกับความทุกข์นั้นเราไปความทุกข์มัน พาเราเข้าเราเข้าพงเลยหรือเปล่า ซึ่งก็เกิดขึ้นกับคนจำนวนไม่น้อยนะเช่นเวลาอกหัก หรือว่าเวลาล้มเหลว ในการเรียนในการทำงาน ก็กลับไปซ้ำเติมตัวให้ทุกข์หนักขึ้น เช่นไปกินเหล้านะ ไป ทำสิ่งที่ไม่ดีเป็นโทษต่อตัวเอง ที่ทำให้ทุกข์หนักขึ้น บางทีก็ถึงไปเสพยา ความทุกข์เนี่ยมันก็ สามารถจะผลักให้หลายคนเนี่ยทำสิ่งที่เลวร้ายหนักขึ้น บางคน เจอความทุกข์ในครอบครัว ถูกกระทำไม่ดีจากพ่อแม่เพราะ ไม่ได้ให้ความรักการดูแลที่ดีกับลูก หลายคนก็ ต่อต้านหรือมีปฏิกิริยาตอบโต้ด้วยการเป็น คนเก่งมาเลยเกเรไปเลย ที่เรียกว่าประชด สังคม อันนั้นก็น่าเห็นใจนะ แต่ว่า เราสามารถทำอะไรได้ดีกว่านั้น เช่นพอทุกข์แล้วเนี่ยเราก็เรียนรู้จากความทุกข์ อาศัยความทุกข์นี่มันช่วยหล่อล้อมเราให้เข้มแข็ง มีความอดทน หรือว่า เกิดปัญญามากขึ้น อันนี้เรียกว่าหาประโยชน์จากทุกข์ เราอาจจะป้องกันไม่ให้ทุกข์ เกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้จากความทุกข์ได้ ทุกข์เกิดขึ้นแล้วนะนี่คือหนึ่ง สิ่งสำคัญคือสองว่าเราจะปล่อยให้ ทุกข์มันพาเราเข้าแล้วก็พงหรือว่าเราจะเรียน จากความทุกข์หาประโยชน์จากความทุกข์ ในแง่นี้สองเนี่ยสำคัญกว่าหนึ่งนะ เช่นเดียวกันเวลาเราภาวนาเนี่ยมาเจริญสติเนี่ย มันก็ธรรมดานะจะเกิดความหลง หรือเผลอคิดโน่นคิดนี่ อันนั้นไม่สำคัญแต่ว่าหลังจากหลงแล้วเราทำยังไง หลวงพ่อคำเขียนท่านก็พูดอยู่เสมอนะเปลี่ยนหลงให้เป็นรู้ นะ หรือว่าใช้ความหลงนั่นแหละเป็น อุปกรณ์ เป็นวัตถุดิบสำหรับการ สร้างตัวรู้ขึ้นมา นั่นคือพอหลงแล้วก็รู้ว่าหลงนะไอ้แบบนี้ดีนะ เราห้ามไม่ให้หลงไม่ได้นะ แต่ว่าเราสามารถจะทำอะไรได้ดีกว่านั้นเมื่อมีความหลงเกิดขึ้นนั่นก็คือ กลับมารู้ อย่างน้อยก็รู้ว่าหลง ความฟุ้งก็เหมือนกันนะ ความคิดฟุ้งซ่านเนี่ยมันก็ห้ามไม่ได้ แต่สิ่งสำคัญคือการกระทำของเราถัดจากนั้น ก็คือรู้ทันความฟุ้ง หรือว่ารู้ทันความคิดที่ฟุ้งหรือเผลอคิด แทนที่จะปล่อยให้ใจมันหลงไปเรื่อยๆฟุ้งไปเรื่อยๆกลายเป็นว่าจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสามจากสามเป็นสี่คือ ฟุ้งหนักขึ้น นี่เป็นเรื่องธรรมดานะที่ เราจะเริ่มต้นด้วยความหลงด้วยความฟุ้ง แต่หลังจากนั้นเนี่ย เรา กลับมารู้ตัวมากขึ้น หรือว่ามีสติมากขึ้น เพราะนั้นเนี่ยหลวงพ่อเทียนหลวงพ่อเทียนท่านก็เลยสอนหรือย้ำว่าเนี่ย มันจะหลงบ้างก็ช่างมัน มันจะฟุ้งบ้างก็ช่างมัน แต่ขอให้รู้ว่าหลงนะ ขอให้รู้ว่าฟุ้งนะ เป็นลำดับถัดมา ยอมเผลอยอมพลาดได้ เป็น อันดับแรกแต่ถัดจากนั้นนะ เราก็ใช้ความหลงความเผลอให้ เป็นอุปกรณ์นะสอน หรือพัฒนาสติความรู้สึกตัวให้กับเรา อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากนะ เราเจออะไร มันก็ไม่สำคัญเท่ากับว่า หลังจากนั้นเราทำอะไรกับมัน บางคนเจอเคราะห์นะ แต่ว่า หาประโยชน์จากเคราะห์นั้น ที่เขาเรียกว่า เปลี่ยนเคราะห์ให้กลายเป็นโชคหรือเจอทุกข์ ก็เปลี่ยนทุกข์ให้กลายเป็นธรรม อันนี้มันเป็น สิ่งที่ชี้วัดนะถึง คุณสมบัติของนักปฏิบัติธรรมหรือผู้ที่มีปัญญา ว่า เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นกับเราแม้มันจะไม่ดี แม้มันจะเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ อันนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับว่าเราทำอย่างไร กับสิ่งนั้น หรือรู้สึกกับมันอย่างไร อย่างเช่นเจ็บป่วย เจ็บป่วยแทนที่จะ ทุกข์แค่กาย ก็ปล่อยใจให้หลงไปความทุกข์กายจนกระทั่ง ทุกข์ใจด้วย อันนี้เรียกว่า ไม่รู้จักใช้ประโยชน์นะจากความเจ็บป่วย ในทางตรงข้ามถ้าเราทุกข์กายหรือว่าเจ็บป่วยแล้วเนี่ย เราหาประโยชน์จากมัน ดูว่าเขากำลังสอนอะไรให้กับเรา กำลังสอนธรรมะกำลังสอนอนิจจังทุกขังอนัตตา อย่างตอนที่หลวงพ่อคำเขียนนั้นป่วย รักษาตัว ที่โรงพยาบาลเพราะป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ย ท่านก็บอกว่าเนี่ย ป่วยนี่ก็สบายดีเหมือนกันนะไม่ต้องทำอะไร ก็แค่ดูนะ สังขารมันแสดงไตรลักษณ์ออกมาให้เราเห็น เท่านี้ก็พอแล้ว เราห้ามความป่วยไม่ได้นะแต่ว่า สิ่งที่เราสามารถเลือกได้คือว่าเราจะ ทำอย่างไรนะกับ ความป่วยที่เกิดขึ้น บางทีสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเลขหนึ่งเนี่ยเรา ห้ามไม่ได้ คุมไม่ได้ แต่ว่าเลขสองเนี่ยนะเรา สามารถจะเลือกได้สามารถจะ คุมหรือกำกับได้ ทีแรกหลงแต่ต่อมาก็รู้ ทีแรกฟุ้งแต่ต่อมาก็รู้ทัน ทีแรกทุกข์ แต่ต่อมานะก็เห็นประโยชน์จากทุกข์ ทีแรกก็ล้ม แต่ต่อมาก็เรียนรู้ที่จะลุกแล้วก็ ทรงตัวโดยที่ไม่ล้มง่ายๆต่อไป ทีแรกล้มเหลว แต่ว่า ต่อมาเราเรียนรู้จากความล้มเหลว ให้เห็นได้ว่าเนี่ย สิ่งที่เราทำหลังจาก มีความทุกข์มีความล้มเหลวมีความฟุ้งมีความหลงมีความเผลอพลาดเนี่ยสำคัญ อาจจะสำคัญกว่า สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งแรก แต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญตรงนี้นะ พอเราทุกข์ เริ่มต้นด้วยทุกข์ต่อมาก็ทุกข์หนักขึ้น ทีแรกก็ล้มเหลวแต่ต่อไปก็ล้มเหลวหนักขึ้น ทีแรกก็หลง แต่ต่อมาก็หลงหนักขึ้น ทีแรกก็ทำผิด แต่ต่อมาก็ทำผิดหนักขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย มันไม่ใช่เลขหนึ่งนะที่สำคัญนะ เลขสองก็สำคัญกว่า อย่าปล่อยให้เลขหนึ่งเนี่ยมันมากำหนด การกระทำของเรา ในลำดับถัดไป แต่เราต้องรู้จักเลือกนะที่ทำให้มันดีขึ้น และนั่นเราก็จะเป็นหนทางสู่ ความ เจริญงอกงามและการเพิ่มพูนปัญญา ให้เราสามารถอยู่ในโลกที่มันผันผวนแปรปรวนได้